ค่ะ ตอนนี้อยู่บนรถ สามล้อเมืองจีน พาไปจะไปไหนกันคะ
ไปตลาด market
Watch Market
Watch Market
นี่ รถเต็มๆเป็นอย่างนี้ รถที่เรานั่งอยู่เป็นแบบนี้ลาดปลา สามล้อตุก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 เมืองจีน
นี่คนขับคันของเราพี่โลนซ่า
รถซ่ามาก
ตื่นเต้นสนุกค่ะ adventure สุดๆเลยการมาจีนครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปตลาด Watch Market
เสียวสุดๆอ่ะ เดี๋ยวเราให้ดู ตอนนี้ตูนกลับไปแล้วอยู่กับเมย์สองคนจะกลับไฟดึก ไม่รู้ว่าจะได้กลับหรือเปล่า
เผลอๆอาจจะตกเครื่องหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
น่ากลัวมากเลยแต่สนุกมาก ดูกันนะเสียงอย่างมัน เลิศนะ
ดูฝรั่ง enjoy มากกับการ travel ครั้งนี้
เลิศมากค่ะวันหลังมาลองนะมาลองตอนแรกไม่กล้าขึ้นเลยกลัว แต่แค่20หยวนเองรถไม่ติดด้วยแล้วก็ลมเย็นแต่ถ้าฝนตกไม่แนะนำไม่ขึ้นนะเพราะว่า ผมจะแย่นี่ท่ารถ อลังการงานสร้าง รถเมเพียบ
แอนคนเพียบ
น่ากลัวสุดๆไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย